สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับวันนี้เราอยู่กันที่สนามกีฬาชนโคกระบี่ไรใหญ่นะครับวันนี้เราจะพาไปดูวัวทำการชมวันที่3ที่5ที่6พฤษภาคมนี้นะครับน้องวัวตัวที่สมชิกขึ้นอยู่หน้าจอนี้เป็นคู่เอกพิเศษสุดของรายการนะครับหนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทไม่รวมเสมอน้องนะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกับเจ้าวัวนะครับว่าเขามีความสดความพร้อมความสมบูรณ์กี่เปอร์เซ็นต์กว่าถึงวันชนนี้นะครับสวัสดีครับพี่สาว
สวัสดีค่ะ
ผมมาทีมงานสหายวัวชนนะครับพี่สาวชื่ออะไรช่วยแนะนำตัวหน่อยจังนะครับ
ชื่อแคทค่ะ
ไปครับชื่อพี่แคทพี่แคทอยู่ใครคนไหนครับพี่
ส้มใจนึกค่ะ
ใครโคสมใจหนึ่งนะครับน้องวัวนี้ชื่ออะไรครับพี่แคท
เสื้อแดงค่ะ
แสดงนะครับว่าเออคือหรือว่าแดงเหลี่ยม แดงเหลี่ยมพยัคฆ์ทองเหลืองขวัญใจน้องภูมินะครับ น้องเขาอยู่กี่ปีครับ
สิบค่ะ
กี่ปีนะ
สิบ
สิบปีอย่างล่ออย่างสดอย่างสมบูรณ์เลยนะครับ แสดงว่าผีดูแลกันดีนะครับพี่น้องเขาไม่รู้สายยันนี่พี่แค่ยังพอจำได้ไหม
ไม่ทราบค่ะ
ไม่ถามแล้วน้องเขาบ้างให้ชมกี่ครั้งครับ
สองค่ะ
สองครั้งครั้งล่าสุดหนาได้มาพี่
ไรใหญ่ค่ะ
นาอะไรใหญ่มากี่นาทีครับ
สิบนาที
สิบนาทีนะครับติดครูลำนี้ว่ามีกี่นาทีครับพี่แคท
สิบห้าค่ะ
สิบห้าวิวิชาทางชนของเจ้าเสื้อแดงเป็นเป็นแบบนี้ครับ
กรอบเครื่อง
กับเครื่องเรืองหัวชนนะพาน้องอยู่คนเดียววันละครับ
ยี่บ้าเลยค่ะ
ยี่ห้าวันละความยุติธรรมมาสะดวกสบายดีนะครับ
ค่ะ
เป็นครูลำนี้น้องกินยากินน้ำสมบูรณ์ครับพี่
กินหญ้ากินน้ำดีกินดื่มฟันกันเด้อ
เรากินหนึ่งพันด้วยนะครับ ครับผมอ่าล้นเกเลยไหมครับ
ไม่ค่ะ
ไม่ล้นไม่ไหลใส่ดีนะพี่แคทพาน้องเดินประมาณวันกิโลครับ
เจ็ดโล
เจ็ดโลตอนนี้เริ่มเบาลงเพราะยังเจ็ดโลนี้
เริ่มเบาลงพอแล้ว
เริ่มเบาแล้วเริ่มประมาณกิโลบอกได้ไหม
สี่โลได้
สี่โลต้นๆนะครับผมยานี่หาเองหรือว่าเช้าทีมงานเอามาให้ครับพี่
อ่าเองมั่งเจ้ามั่ง
หาเองบางเช้ามั้งนะตอนพาเดินนี่เจอเพื่อนเขามีล้นไหมมีล้นไส้ไหม
มีเวลาลงตองคนยิน
เอามีเวลาตอนเย็นนะครับพี่ยานี่หาเองเลยเช้า
อ่าเองมั่ง
หาเองนะครับครับผมเราซึ่งมวลชนตอนนี้ในสายตาของพี่เจ้าแสดงมีความสดความพร้อมความสมบูรณ์กี่เปอร์เซ็นต์ก่อนถึงมวลชนครับ
เก้าสิบเก้าเลยค่ะ
99เปอร์เซ็นต์มวลชนก็
เต็มรอย
เรียบร้อยนะครับ อยากให้ทราบถึง FC ผู้ติดตามของแสดงหรือว่าแดงงามเลี่ยมพยักสองเรื่องขวัญใจหนองผมนะครับ
มาเป็นกำลังใจแรงเชียร์กันเยอะๆนะคะ
ครับผมให้น้องเอา
ฝากเป็นกำลังใจด้วยค่ะ
ให้น้องให้น้องเขาเอาเงินโลเงินหลานลบขายแล้วครับครับผมยังให้สมาชิกนะครับอย่าลืมมาติดตามชมตามเชียร์เป็นกำลังใจครับแดงงามอ่าเลี่ยมพยักของเรื่องขวัญใจหนองผมนะครับอ่าได้ที่สนามกีฬาเชิงโพกระบี่ได้เยอะนะครับรอบนี้กระบี่ทำการชนสามวันนะครับวันที่สามที่ห้าที่หกพฤษภานะครับซึ่งจะแสดงทำการชนในราคาหนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทไม่รวมเสมอหนองจะมาเป็นคุยเอพีสุดของรายการนะครับขอบคุณมาได้สัมผัสให้ข้อมูลแล้วก็แสดงเอาเบี้ยเอาใช้เอาเงินโลเงินหลานลูกขายพี่นะขอบคุณมาครับสวัสดีครับ สวัสดีนะครับสวัสดีสวัสดีนะครับวันนี้เราอยู่กันที่สนามกีฬาชนโคกระบี่ระยะนะครับวันนี้เราจะพามาดูวัวทำการชนในรอบวันที่สามห้าหกอ่าพฤษภาคมนี้ครับเดี๋ยวเราจะมาคุยเจ้าของวัวนะครับว่าวัวเขามีความสดความพร้อมความสมบูรณ์เกมเสร็จนะครับน้องวัวตัวนี้สมศรีขึ้นอยู่หน้าจอนี้เป็นคู่เอกที่สุดของรายการนะครับหนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทมีรวมเสมอน้องนะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกับพี่บ้านนะครับสวัสดีครับพี่ว่า
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
ผมมาทีมงานสายหัวชนนะครับในว่าชื่อได้เชิญแนะนำตัวสมาชิกรู้จักไหมครับ
ชื่อแก้งครับ
ครับผมมีแขกอยู่หลายคนนะครับ
กายกู้น้องอากาศตรงตรงๆครับ
ขายขายโคนอการตรงส่งหลายเดือนแล้วเราไปเจอเลยนะครับผมตอนนี้เป็นไงสุขสบายดี
ครับ ตลาดดีครับ
ได้เมียยัง
ไม่ได้แล้วครับ
ไม่เอาได้แล้วอ๋อนั่นแหละนาเล่าสมสมบูรณ์นะครับอ่าน้องวัดนี้ชื่ออะไรครับ
ไล่ทองคำครับ
อะไรสองคำนะครับดุกดังเลยสองคำน้องเขาชื่ออะไรมีชื่ออะไรไหม
ดุกดุกดางไล่ทองคำครับ ชื่อไล่ครับ
ชื่ออะไรครับน้องอายุกี่ปีครับ
เจ็ดปีครับ
เจ็ดปีนะครับเป็นลูกสยามได้พอจำได้ไหมครับ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่ทราบครับ
ไม่ได้นะ น้องเขาพากันชมกี่ครั้งครับ
ช่องครับ
สองครั้งครั้งล่าสุดนานแล้วนะครับพี่แต่วิลากี่นาทีครับ
นามิล่าครับ สิบนาทีได้ครับ
สิบนาทีได้เจ็ดครูลำนี้ว่างกี่นาทีครับ
ฟังคลิปว่ากันนะครับ
สิบว่ากันนะมีท่าทางชมไหมครับ
ป่า ป่ากลางครับ
ชนปากขังนะพาน้องอยู่ของยอดแล้วครับพี่
อยู่กี่ทิพว่าวันเลยครับ
ยี่สิบกว่าวันแล้วความนี้ที่ผ่านมาสะดวกสบายดีนะครับเจ็ดครูลำนี้กินยากินน้ำสมบูรณ์ไหมครับ
ครับ กินน้ำบุญครับ
ดนหลายกิโลไหมลำนี้
มีมั้งครับ
ไม่มีมั้งนะครับ เดินมันกิโลได้ครับ
เป็นวันต้องดำลูนี่
สองสามโลเบาๆนะครับอ่ายานี่หาเองโดยเช้าหรือสิบ้านแตกเอง
ต่างอาต่างเจ้า
ครับผมหลอนที่คนชนตอนนี้ในสายตาของเพียดุกดังไล่สองคำเขามีคำสัดความพร้อมความสมบูรณ์กิฟต์แล้วครับ
เกาทิปเลยครับ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์บัญชนก็เต็มร้อยนะ
ครับ
ครับผมอยากให้ฟ้าทั้งเอฟซีผู้ติดตามของดุกดังไล่สองคำนะครับ
พอ FC ติดตามไล่ลองกำ
ครับผม
FC ต่างบ้านนั้น
ครับผม
ต้องแรงใจแรงเชียร์มาได้
ทางบ้านนี่เขามีเส้นทางใจไหม
ครับ
ครับผมครับผมยังไงทำจริงนะครับอย่าลืมมาติดตามชมตามเชียร์เป็นกำลังใจครับลูกดังไล่ทองคำนะครับด้านที่สนามกีฬาชนโคกระบี่ได้เยอะนะครับเราที่ทำการชนวันที่3ที่5กับที่6พฤษภาคมนะครับส่วนลูกดังไล่ทองคำนะครับทำการชน1ล้าน1แสนบาทเป็นคู่เอกที่สุดของรายการนะครับยังไงผมก็พี่บ้าเราก็ดูดังไล่ทองคำเอาเบี้ยเอาชัยชนะลบขายไปเลยนะครับขอบคุณมาด้วยสัมภาษณ์ขอบคุณขอบคุณมาครับสวัสดีครับ
ครับ